อวดรู้อวดดีอย่าทำซ่า พูดนั่นพูดนี่โถไอ้บ้า ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกที่ดีที่เอาแต่เห่าเหมือนหมาบ้า รู้นั่นรู้นี่มากปัญญา เคลียร์ได้ทุกที่ทุกปัญหา พูดนั่นพูดนี่พูดผิดพูดถูกพูดเหมือนไวๆเอ้ยมามาก่อนพูดมึงคิดสักนิด บางเรื่องมีผลกับชีวิต พูดนั่นพูดนี่แฉนั่นแฉนี่ระวังโดนอุ้มแบบชูวิทย์พูดอะไรคิดก่อนนะไอ้ทิศกูอยากฝากให้มึงคิด ที่มึงพูดมันไม่ทำให้มึงฉลาดนะ fuck you bitch อย่าทำมาเป็นรู้อวดดีทำเป็นเห็นโน่นนี่ ทำตัวไม่ฉลาดเลย เห็นแค่ทีมันก็ทำเป็นปากดีตลอด ไอ้
สวัสดีครับ พบกับใจเขาใจเรา Channel ในส่วนของจิตวิทยาในชีวิตประจำวัน หัวข้อเรื่อง มนุษย์ขี้อวด มนุษย์เราถ้าขาดสิ่งใด มักอวดสิ่งที่ตรงกันข้าม จริงไม่จริงท่านลองสำรวจตัวเองดูได้ เช่น ถ้ายากจนมาก่อน พอมีเงินก็มักจะอวดความร่ำรวยของตนเอง เพื่อลบปมภายในใจ คนไม่มีแฟน ก็มักจะอวดแฟน เพื่อชดเชยปมในใจที่ไม่มีความอบอุ่น ขาดคนรักคนเอาใจใส่ พูดง่ายๆว่าขาดอะไร อวดสิ่งตรงกันข้ามครับ สิ่งที่ผมบรรยายในวันนี้คือ สิ่งที่ท่านไม่ควรทำนะครับ เพราะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะทำ ยกเว้นคนที่เผลอเรอขาดสติ อาจจะมีหลุดบ้าง เพราะการกระทำแบบนี้คือการขุดหลุมฝังตัวเองชัดๆนะครับ มาดูกันครับว่ามนุษย์ขี้อวดเขาอวดอะไรกัน 1. อวดฉลาด อวดรู้ คนโง่อวดฉลาด คนฉลาดแสร้งโง่ จำวลีนี้ให้มั่น หากคุณอวดฉลาด นั่นเท่ากับว่าคุณโง่ครับ เพราะทุกคนต่างมีศักดิ์ศรีในตัวเอง และคิดว่าตนเองมีดีกว่าคนอื่น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แถมมนุษย์ยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ลึกๆ มีความอิจฉาริษยาผู้อื่นอยู่ในที ดังนั้นถ้าคุณอวดฉลาด พวกเขาจะไม่คุยกับคุณทันที ฉลาดก็ฉลาดไปสิ เก่งไปคนเดียว อย่ามายุ่งกับกลุ่มฉัน พวกกูมีอะไรก็จะไม่บอกมึง ที่จริงคุณไม่ได้ผิดเลยนะ ที่ฉลาด แต่ฉลาดผิดจังหวะ เลยไปกระทบอัตตาหรืออีโก้ของคนที่โง่ และคิดว่าตนฉลาด พวกนี้จึงสร้าง Barrier to entry เข้ามากีดกันคุณ ย้อนกลับไปวลีข้างต้น จงแกล้งโง่ครับ ทั้งๆที่รู้แล้วก็เถอะ แต่ทำให้เนียน อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพ คุณจะได้สิ่งที่ตรงกันข้ามเลย ก็คือ ทุกคนเอ็นดู มีอะไรก็จะสอนจะแนะนำคุณ แถมคุณจะได้เห็นนิสัยและธาตุแท้ของคน ตอนคุณแกล้งโง่ด้วย เพราะมันจะมีพวกโง่ที่อวดฉลาด ปรากฏตัวออกมาเหยียดคุณด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย แต่ขอบอกว่าต้องฝึกฝนมากๆนะครับ เพราะคนเรามักมีอัตตาของตัวเอง การแกล้งไม่รู้คือการฝืนอัตตา และต้องควบคุมอารมณ์ให้ไปในทิศทางตรงกันข้าม ประสบการณ์และการฝึกฝนเท่านั้นที่จะช่วยได้ครับ 2. อวดเก่ง ภาษาจีนแต้จิ๋วเขาเรียกว่าพวกเฮ้าเลี่ยน คือพวกชอบโชว์พาว ข้าแน่ข้าเก่ง โลกต้องรับรู้ คล้ายๆ พวกหิวแสงนั่นแหละครับ ถ้าเก่งจริงไม่ว่าก็อาจจะมีคนหมั่นไส้บ้าง แต่คนเก่งจริงเขาไม่อวดกันหรอกครับ พวกนี้จะน้ำนิ่งไหลลึก แสดงภูมิเมื่อคราวจำเป็นเท่านั้น คนจะชื่นชมโดยดูจากผลงาน ไม่ต้องคอยยกหูชูหาง อวดศักดาเหมือนพวกเฮ้าเลี่ยนนะครับ ไอ้พวกที่อวดพวกนี้น่ะ ส่วนใหญ่มันมักเป็นของปลอม เช่นจำคำพูดเขามา ก๊อปปี้หรือแชร์งานเขามา แล้วมาแก้คำพูดนิดๆหน่อยๆ อ้างเป็นของตัวเอง หนักกว่านั้นคือขโมยผลงานคนอื่น มาลบโลโก้ อ้างเป็นผลงานของตัวเองเลย คนพวกนี้คือคนที่ขาดจิตสำนึกในการเคารพความคิดของผู้อื่นครับ เรียกง่ายๆก็คือขโมยที่หิวกระหายชื่อเสียง ผู้ดีจอมปลอมอะไรประมาณนั้น ทดสอบง่ายๆโดยการลองจี้ ลองถามลงลึกในรายละเอียดของสิ่งที่เขาอ้างสิครับ แบะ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  กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น เพราะกูเอาของเขามา กูเก่ง พ่อแม่กูคงภูมิใจชิบหายเลย เย้ 3. อวดดี พวกนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหลงตัวเอง Narcissistic Personality Disorder NPD คือทุกคนบนโลกด้อยกว่ากู กูเก่ง กูเลิศที่สุดในจักรวาลใบนี้ คนพวกนี้มีแนวโน้มอัตตาหรืออีโก้สูงร่วมด้วย คืออวดเก่งยังไม่พอ ยังเหยียดคนอื่นว่าโง่ ต่ำชั้นกว่าตัวเอง แกอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามาวิจารณ์ อย่ามาแตะฉัน แกเป็นใครยะ บลาบลาบลา บ้า แค่ได้ยินก็ไม่อยากยุ่งแล้วจริงไหมครับ ทุกคนก็เท่าเทียมกัน ถ้าเป็นแบบนี้ต้องไปอยู่คนเดียว ห้ามยุ่งเกี่ยวกับใครครับ ในฐานะมนุษย์พันธุ์พิเศษหรือเศษมนุษย์วะ คนแบบนี้ทำงานร่วมกับใครไม่ได้ครับ เพราะใจแคบ ไม่ฟังใคร กูเก่งคนเดียว คนอื่นผิดหมด ลองสำรวจดูในที่ทำงานของแต่ละท่านนะครับ ผมรับรองว่ามีคนแบบนี้แน่ๆ โดยเฉพาะพวกมนุษย์ป้าที่มีตำแหน่งอาวุโสพ่วงท้าย นั่งกินเงินเดือนไปวันๆ แต่ทำอะไรไม่เป็นนั่นแหละครับ 4. อวดผลงาน คนเรามีแนวโน้มเห็นใจคนที่เสียเปรียบในสังคมครับ ท่านดูอย่างผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ได้ ทำไมถึงล็อกถล่มมหาพรรคส้ม เพราะทุกคนเบื่อคนขี้อวดไงครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีผลงานแต่อวดจังเลย สร้างโพลเฉลี่ยตัวเอง คะแนนเลยพลิกกลับไปหาฝ่ายที่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกสกัดด้วยนโยบายต่างๆ อย่างถล่มทลาย นี่คือตัวอย่างของการอวดผลงานครับ ต่อให้คุณมีผลงานดีก็เถอะ แต่ถ้าอวดมากๆเมื่อไหร่ ผลสะท้อนจะเป็นลบครับ 5. อวดรวยซวยแน่นอน เพราะยิ่งอวดจะยิ่งจนแทนครับ ใครที่เห็นและรับรู้จะมุ่งตรงมาที่ตัวคุณ เพื่อขอ ขอและขอ ขอยืมนั่นหน่อยสิ ขอยืมเงินหน่อยสิ ขอเมียมึงได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ การอวดรวยมีแต่จะทำให้คุณเป็นจุดสนใจ และมีคนพุ่งเป้ามาหา แต่ไม่ได้ศรัทธาหรอกนะ แต่มาเพราะความโลภ เพราะอยากได้เงินและทรัพย์สมบัติของคุณ พูดง่ายๆก็คือ อย่าทำตัวเป็นควายเลี่ยมทอง เพื่อล่อเป้า มันงี่เง่าสิ้นดี หรือบางคนที่ตรงกันข้ามคือ ไม่มี แต่กูอยากอวดรวย กลัวตกเทรนด์ เช่น พวกพิธีกรรมถ่ายรูปหมู่อาหารรอบโต๊ะ บนถ่ายมันอยู่นั่นแหละ จะเอาไปอวดเพื่อนว่า กูเคยกินไอ้นี่แล้วนะ กูเจ๋งปะ จะบอกความลับให้ว่า ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่ถ่ายนะ มันไม่เคยกินหรอก แบบบ้านนอกเข้ากรุง อุ๊ย ซูชิกุ้งมังกร ไข่โคตรพ่อคาเวียร์ ต้องถ่ายรูป ต้องอวด พวกมีปมทั้งนั้น ฉะนั้นอย่าไปเชื่อ พวกที่ชอบถ่ายรูปอวดนั่นอวดนี่ในสื่อโซเชียลนี่แหละครับ ไอ้พวกนี้มันของปลอม พวกคนรวยจริงๆ เขาไม่มานั่งอวดกันหรอกครับว่ากินไอ้นั่นไอ้นี่ ใช้กระเป๋ายี่ห้อนี้ เพราะเขาไม่กินหรือใช้ของที่เป็นแบรนด์ในตลาดครับ เขามียูนิค ใช้ของที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือความมีระดับของเขาโดยไม่ต้องอวดครับ 6. อวดความลับ นี่คือคนโคตรโง่บรมโง่ จำไว้ว่าความลับก็คือความลับ แต่มันจะไม่เป็นความลับ ก็ต่อเมื่อคุณแกล้งบอกว่า อย่าบอกใครนะ คราวนี้ยิ่งกับไฟลามทุ่งผักบุ้งหมดสวนกันเลยทีเดียว เพราะมนุษย์มีความขี้เสือกในสันดาน มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละบุคคล การเอาความลับมาอวด เพื่อหวังจะมัดใจเพื่อน หรือเพื่อผลอะไรก็แล้วแต่ มีแต่จะทำให้คุณมีแต่แย่กับแย่ครับ เพราะคนจะมองคุณในทางไม่ดี จากการใส่สีตีไข่ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมีแน่นอน ไม่รอดแน่มึง จากการที่ส่งสารมาอย่างหนึ่ง อาจเพี้ยนกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง จนคุณกลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น เพราะความโง่อยากอวด สิ่งที่ไม่ควรอวดของตัวเองแท้ๆเลย อย่าอวดนะครับ 7. อวดผัวหรือขิงหลัว อันนี้ผมแถมให้ครับ เพราะเนื่องจากผมเป็นผู้ดูแลกลุ่มใจเขาใจเรา เห็นทุกวันครับ เบื่อมาก จะอวดอะไรกันนักกันหนา เห็นใจคนไม่มีแฟนบ้างสิ เอาง่ายๆเลย ผมเคยเตือนแล้วว่าโลกโซเชียลเนี่ย มันคือโลกมายา โลกที่เติมเต็มสิ่งที่คุณขาดในชีวิตจริง พอมาอยู่ในโลกนี้คุณจะเป็นอย่างไรก็ได้ ตามแต่คุณจะสร้างตัวตน หรือนำมุมไหนมาอวดชาวบ้าน อะไรที่อวดมากๆเข้า มันย่อมมีผลสะท้อนกลับ คือการเฝ้าจับผิดและความหมั่นไส้ เพราะพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนคือความขี้อิจฉา และไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าตนเอง นี่คือความจริง ฉะนั้นการที่คุณอวดผัวหรือว่าที่แฟนในอนาคตบ่อยๆ นั่นคือการที่คุณฆ่าตัวตาย และบั่นทอนความสัมพันธ์ทางอ้อม จำไว้คุณไม่ใช่ดาราหรือเซเลบ คุณมันขี้เล็บ บ้างเล็บขบเสียด้วยซ้ำ คุณมึงจะอวดอะไรกันนักกันหนาคะ ที่บ้านแอร์เย็นเลยขาดความอบอุ่นในวัยเด็กหรือ บอกเลยจบและเลิกกันเกือบทุกรายที่อวดในสื่อโซเชียล เพราะคุณมึงล่อเป้าและอยากดังเอง คัน เรียกง่ายๆ ฉะนั้นถ้าเลิกกันอย่าโทษใคร โพสต์เองทำเองล่อเป้าเองนะครับ ไม่มีดีจะอวด จงอย่าอวดดี จงฟังให้มาก พูดให้น้อย ถ่อมตัวให้ดูด้อย ดีกว่าคอยแต่อวดดี เพราะสังคมทุกวันนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ นอกจากตัวเราเอง ฉะนั้นจงสงบเสงี่ยมเจียมตัว ฉลาดแต่แสร้งโง่ โดยฝึกฝนตนเอง เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลา เมื่อถึงวันใดที่โอกาสเหมาะ จึงจะแสดงความสามารถและฝีมือได้อย่างทันท่วงที อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าคนจริง ฝากไว้ให้คิดนะครับ หากท่านใดฟังแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ ช่วยแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมเอกครับ
มีตังก็อกพึงไหลพายอวดรวยออนไลน์ให้เขาแห่กดไลค์สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจมีแต่ค่าใช้จ่ายท่วมหนี้ท่วมสิน คนรวยเขาแต่งตัวรุงรังคนไม่ค่อยมีก็ตั้งแต่งดูโก้ ยุคนี้มีแต่คนใจโตโอ้อวดคุยโวเสียดถูเสียดสี โทรศัพท์ยี่ห้อแพงๆรถวงรถแวนฉันก็ยังมี สิ้นเดือนสิ้นเดือนทั้งที สิ้นเดือนสิ้นเดือนทั้งทีเงินในบัญชีเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยปกปิดริ้วรอยเอาหาคู่รวยรวย